Episode นี้จะขอต่อด้วยโรคที่พบว่าช่วยได้อีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเราจะใช้อย่างไร คราวนี้สำหรับคนที่เป็นความดันสูงก็มีหลักฐานแล้วว่าช่วยได้นะคะ ที่สำคัญมากก็มีอีกก็คือ brain tumor หรือว่าเส้นเนื้องอกในสมอง เนื้องอกในสมองเนี่ยผ่าตัดอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ แล้วอันตรายมาก แต่ว่ามีหลักฐานแล้วว่ามีคนเอาไปลองใช้ เมื่อใช้แล้วช่วงแรกหนึ่งอาทิตย์แรกเนี่ยจะมีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงมาก พออาทิตย์ที่สองก็จะมีเลือดออกมากับปัสสาวะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อหนึ่งเดือนผ่านไป อาการปวดศีรษะหายไป หนึ่งปีผ่านไป เนื้องอกในสมองหายไป น่าสนใจนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็ยังช่วย eczema eczema นี่เป็นโรคผิวหนังทั่วๆไปอย่างเช่นกลากเกลื้อนหรือผิวหนังขรุขระหรืออะไรก็ตาม มีหลักฐานแล้วว่าใช้ FOL แล้วช่วยได้นะคะ ช่วยไมเกรน ช่วยสมานแผลนะคะ หนึ่งอย่างที่อันนี้สำคัญมากสำหรับทุกๆคนไม่ใช่เฉพาะ senior citizen หรือผู้สูงอายุนะคะ แต่ว่าเป็นโรคนอนไม่หลับหรือ sleeping insomnia อันเนี้ยใช้ได้ เพราะว่าบางคนบางทีเรานอนไม่ค่อยหลับใช่ไหมคะ หลับไม่ดีหลับไม่สบาย ช่วยได้มาก อันนี้น่าลองที่สุดเลย แล้วก็ปากเอ่อขอโทษค่ะ โรคปากนกกระจอกเหมือนกัน เอาทาบริเวณนี้ ไม่งั้นมันจะเจ็บใช่ไหมคะ คราวนี้หัวจรดปลายเท้าเนี่ยดีขนาดนี้ใช้อย่างไร เรามาดูวิธีใช้นะคะ ที่บอกว่าให้รับประทานใช่ไหมคะหนึ่งคือรับประทาน รับประทานอย่างไร มาเป็นขวดเป็นหยด สามารถที่จะใช้ทิวไอ้ตัวบีบเนี่ยหยดไปในปาก สิบ หยดเช้า สิบ หยดก่อนนอน ใต้ลิ้น เมื่อเข้าปากแล้วอมไว้นะคะ อมไว้ในปากอย่างน้อย ห้า วินาที ระหว่างที่อมเนี่ยใช้ลิ้นดุนไปรอบๆ ไปที่ฟันที่เหงือก ทั้งในและนอก ด้านในและด้านนอกนะคะ คือหลุดดุนไปบริเวณถ้าเหงือกเราเป็นแผลหรือว่าบวมหรือฟันคลอนโยกคลอนไม่แน่นช่วยได้หมดนะคะ แล้วก็มีแผลในปากหรือร้อนในอะไรก็ตามช่วยได้ เสร็จแล้วถ้าใครเจ็บคอช่วยกรุณาแบบก๊กก๊กเหมือนเรากอกเกิลนะคะ แบบว่าให้เข้ามาข้างในลึกๆแล้วก็รุสักเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วก่อนที่จะกลืนลงไป FOL วิธีนี้รับประทานเข้าไปจะเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่กระแสเลือดภายในหนึ่งชั่วโมง ไปสู่ร่างกายฟังก์ชันแบบช่วยให้ร่างกายทำงานได้ปกติ นั่นคือวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ส่วนวิธีที่สองคือถ้าท่านไหนคิดว่าร่างกายคือมันรสชาติมันอาจจะแบบรับไม่ได้อะไรเงี้ย ให้ใช้วิธีผสมผสมกับน้ำหรือผสมกับน้ำผลไม้กาแฟชาผสมได้หมดเลย ดื่มเข้าไปนะคะ วิธีที่สามก็คือทาบริเวณนั้นเลย เช่นปวดบวมที่เข่าหรือที่ศีรษะผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยใช้เลยนะคะ เมื่อใช้เลยเนี่ยมีหลักฐานแล้วก็เป็น สาม วิธีนะคะ สรุปง่ายๆ หนึ่ง หยดใต้ลิ้น แล้วก็ gargle ในปากเข้าสู่ร่างกายโดยตรงทันทีเร็วมีผลลัพธ์ได้ทันทีด้วย วิธีที่สอง ทำวิธีที่หนึ่งไม่ได้ เพราะว่าไม่ปรับรสชาติรับไม่ได้ ใช้วิธีที่สองผสมก็เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็จะแบบว่า ละลายคือ ละลายน้ำแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องใช้เวลานิดนึงคือก็ไปเร็วเหมือนกันดีเหมือนกันตราบใดที่เข้าสู่ร่างกาย นี่คือคุณเรเน่พูดนะคะ วิธีที่สามนวดใช้บริเวณที่เรา เจ็บปวดหรือว่าเป็นแผลหรืออะไรก็ตามทาได้ แต่ก็มันจะได้ปริมาณที่น้อยใช่ไหมคะ มันจะได้ไม่มากเพราะว่าเราจะไม่ใช้สิบหยดทาไปบริเวณนั้น เพราะว่ามันก็จะหกหมดไปซะหมด ใช้ก็ต้องค่อยๆทำไป episode นี้ยาวนิดนึง เพราะว่าจบตรงนี้แล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณเรเน่หรือมิสเตอร์เรเน่ลิวแชร์มานะคะ ท่านแนะนำมาสำหรับสินค้า FOL ของเรา หรือพระเอกของ Opulence Global แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ